สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าพามาดูแหล่งอาหารของย่านะคะ ย่าไม่ค่อยจะได้ซื้อจากตลาดสักเท่าไหร่นะ เพราะมีแหล่งอาหารเป็นของตัวเอง อย่างทับทิมตัวนี้ก็เป็นพันธุ์มาจากเมืองจีน แต่ว่าเมล็ดแข็งนะคะ ตัวนี้นี่ มุมนี้ก็จะเป็นมะระขี้นก ฤดูแล้งแห้งร่วงลงไปหมดนะคะ หน้าฝนก็ขึ้นมาให้เก็บกินตลอด แล้วก็จะมีขนุนด้วย ปีนี้ติด2ลูกนะคะ ขนุนนะเนี่ย ย่าก็จะเก็บอยู่แถวนี้แหละนะ จิ้มบ้างกินสดบ้าง เอามาใส่อ่อมบ้างนะ มะนาว เดี๋ยวนี้ฝนมาแล้วนะคะ ติดลูกเยอะมาก มะนาวมีอยู่3ต้น 3ต้น เดี๋ยวอีกหน่อยก็ได้แจกเพื่อนแล้ว เพราะติดเยอะจริงๆนะคะ นี่กำลังจะเริ่มแก่แล้วนะ ส่วนพริกก็กำลังติดดอกติดเมล็ดแล้วนะคะ นี่ติดผลแล้ว อีกหน่อยก็กินไม่ไหวแล้วนะ มะเขือพวง อันนี้ก็ติดตลอดนะคะ บางช่วงย่าก็จะมาตัดกิ่งของเขาออกนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ตัดแล้วนะคะ ผักหวานป่านี่หยุดเก็บมาเป็นเดือนกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเลี้ยงกิ่งเลี้ยงใบเขา ยอดเขาก็จะหยุดแตกถ้าเราหยุดเก็บนะ นี่เป็นอีกตัวหนึ่งนะ ขจรตัวนี้นี่เก็บกินตลอดเหมือนกันนะคะ ปลูกครั้งเดียวกินอยู่10ปีก็ยังไม่ตายนะคะ เนี่ย แตกยอดขึ้นมาก็แตกดอกขึ้นมาด้วยนะ เป็นขจรพันธุ์เกษตรนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่พันธุ์พื้นเมืองนะ ส่วนส้มโอติดดอกเยอะแต่ติดผลไม่ค่อยเยอะก็สักประมาณ10กว่าผลนะคะ ในรอบนี้นี่ ส่วนย่านางนะคะ ในหน้าแล้งย่าก็จะตัดเถาของเขาออกหมดเลย ให้เขาขึ้นเถาใหม่มานะ ก็จะได้ย่านางที่เถาไม่แก่เกินไปนะ น้อยหนาปีนี้ได้ตัดกิ่งนะคะ ตัดกิ่งแทบทุกต้น ก็ติดลูกดกอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ส่วนทับทิมเป็นกิ่งตอนนะคะ อันนี้ก็คือปลูกเอาไว้ ทับทิมนี่ทนแล้ง ส่วนมากย่าจะปลูกพืชที่ทนแล้ง ปีนี้ได้น้ำฝนเยอะออกดอกแล้ว ตัวนี้จะเป็นพันธุ์อินเดียที่มีรสชาติหวานเมล็ดนิ่มนะ ตัวนี้จะเป็นเชอร์รี่ญี่ปุ่น ติดลูกสุกไปแล้วประมาณ 3-4 วันก็จะร่วงหมด เพราะว่านกมากินนะคะ แล้วก็จะร่วงเร็ว นี่ก็ออกดอกต่อแล้วเนี่ย ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ชมพู่ญี่ปุ่นนี่จะติดลูกตลอดทั้งฤดูเลยนะคะ เป็นพืชที่น่าปลูกอีกตัวหนึ่งนะคะ เนี่ย กินจิ้มพริกเกลือก็อร่อยนะคะ ถ้าเป็นต้นที่มีรสหวานก็จะมีความหวานเยอะนะคะ แต่ถ้าเป็นต้นที่มีรสเปรี้ยวจะเปรี้ยวจี๊ดเลยนะ ตัวนี้จะเป็นผักติ้วที่ตัดต้นนะคะ ดีที่ไม่ตายนะคะ รอดตายมาเนี่ย ตัดอยู่3ต้นนะ ขอโทษตัด4ต้นนะคะ รอดตายมา3ต้น ข้างกันก็ต้นเข็มนะ อันนี้ปลูกให้เป็นต้นใหญ่ไปเลย ปลูกแบบให้มันเหมือนขึ้นอยู่ในป่าเลยนะคะ เนี่ย ข้างกันก็จะมีทับทิมทองพันช่างพุทธมจักร อันนี้เป็นไม้มงคลที่ปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านนะคะ ส่วนตัวนี้กล้วยหอมเขียว ออกเครือใหม่แล้วนะคะ นี่เครือใหญ่นะคะ หวีใหญ่เครือยาว อันนี้ผักพายหรือว่าผักกันจอง เก็บกินทั้งปีนะคะ นี่อยู่แค่นี้แหละนะ แล้วก็มีอีกอ่างหนึ่งนะ ส่วนมะนาวก็ติดเยอะปีนี้นี่ มีอยู่3ต้นนะคะนี่3ต้นนี่ติดลูกดกมาก เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะได้แจกเพื่อนกินแล้วนี่ เนี่ยพอได้น้ำฝนมาก็ติดดอกเนี่ย ติดดอกจะติดลูกใหม่อีกแล้วนะคะ นะตัวนี้นี่ดอกที่มันติดขึ้นมาใหม่นะคะเนี่ย มะนาวนี่ขอให้ได้น้ำนะ ติดดอกตลอดทั้งปีเหมือนกันนะคะเนี่ย ปลูกไม่ต้องเยอะ ถ้ากินในครัวเรือนนี่ปลูกแค่ต้นเดียวก็พอแล้วนะคะ เรามีพื้นที่ไม่เยอะนี่เราก็ขยันตัดแต่งกิ่งเอานะสำหรับมะนาวจะได้มีกินตลอด มะม่วงหาวมะนาวโห่ย่าก็ไม่รู้จะเก็บเอาไปทำอะไรนะคะ เพราะว่าอยู่แค่2คนนะ ส่วนดาวเรืองก็ปลูกแซมๆไป พอให้ไล่แมลงบ้างนะคะ อาจจะได้ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ แต่ก็ยังดีนะ ตัวนี้จะเป็นกระดุมทองที่ย่าเคยปลูกไว้แล้วรื้อนะคะ เพราะว่าหุ้มผักหวานจนขึ้นไม่ได้ ข้อเขาฝังดินนะคะ เขาเหลือ พอปีนี้ขึ้นมาใหม่อีกแล้วเนี่ยนะ ส่วนตัวนี้จะเป็นต้อยติ่งฝรั่งดอกสีม่วง อันนี้ก็ขุดเหมือนกันนะคะนี่ มีข้อฝังรากฝังอยู่ที่ดินก็ขึ้นมาใหม่เหมือนกันเลยนะ ตัวนี้คือกาแฟปีนี้ต้นนี้ติดดกมากนะคะ จะมีอยู่4ต้นนะ กาแฟของย่าเนี่ย ข้างกันนี้ก็จะเป็นเการัดไทยนะคะ เนี่ย ปีนี้ติดดกนะคะ เการัดไทยนี่ติดดกมาก อยู่ข้างกันกับพริกไทยเลยนะ ส่วนพริกไทยนี่ ติดลูกคราวก่อนนี่ย่าเก็บเอาไปทำเป็นพริกไทยดำแล้วนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ทำเป็น เครื่องนะคะ เป็นเครื่องหอมที่จะปรุงเนื้อหมักเนื้อนะคะ เนี่ยตอนนี้ก็กำลังจะ ออกดอกติดลูกชุดใหม่นะคะ เวลาเขาจะออกดอกนี่เขาก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมา แล้วก็จะมีช่อเห็นไหมคะนี่ช่อกลมๆนี่ เนี่ยเป็นช่อดอกของเขานะคะนี่รอบนี้ก็จะติดเยอะเหมือนกันเนี่ย ถ้าให้น้ำตลอดดกเลย ขนาดพริกไทยดำของย่านี่ได้ไม่เยอะ แต่ก็ขวดนึงละนะคะ เท่ากับขวดที่เขาเอามาขายให้เราขวดละ60 บาทนั่นแหละ ข้างๆกันก็จะมีเข็มนะคะ ต้นเข็มพริกไทย มะกรูด เการัดไทยเนี่ยอยู่บริเวณนี้นะเนี่ยย่าจะให้เขามาขึ้นกับต้นเการัดไทยนี่เถาของเขากำลังเลื้อยมานะคะ อันนี้พริกไทยจะให้เขาขึ้นอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยตัวนี้ก็เป็นกาแฟอีกต้นหนึ่งเหมือนกันนะคะ ต้นนี้ติดดอกข้างหลังรุ่นหลังมาอีกนะ ลูกก็เลยยังไม่ได้โตเนี่ย ปีนี้เดี๋ยวย่าจะอัปเดตตอนมันสุกให้ดู ส่วนมะเดื่อฝรั่งก็ติดลูกมาตลอดนะคะ นกก็มากินทุกวันเนี่ยตอนนี้หมดรุ่นไปแล้วนะ ที่อยู่ยอดๆนี่เป็นรุ่นใหม่แล้วนะ ทับทิมนะคะ ตัวนี้เป็นทับทิมพันธุ์อินเดีย ข้อต่างก็คือเมล็ดนิ่มรสชาติหวานนะคะสำหรับพันธุ์อินเดียแต่ว่าเอาเม็ดมาปลูก แต่พันธุ์จีนหรือพันธุ์ไทยเนี่ย เม็ดจะแข็งมากนะคะ จะกินจะเคี้ยวกินไม่ได้เลย แต่ตัวนี้นี่เคี้ยวกินได้หมดนะ ตัวนี้เป็นกุยช่ายนะคะ มีทั้งอยู่วงยางรถยนต์มีอยู่ทั้งแปลงย่าก็ตัดไปทำกุยช่ายดองบ้าง ผัดบ้างนะคะ อันนี้ส้มโอต้นนี้ปลูกมา6 ปีแล้วนะคะเนี่ยเพิ่งจะติดลูกปีนี้2 ลูกอยู่ข้างล่างเลยต้นไม่สูง ส่วนสับปะรดสีอยู่ร่มนะคะ อยู่ในร่มก็เลยไม่ค่อยจะเป็นสีเท่าไหร่ จะออกเป็นสีเขียวซะส่วนมากนะ คงจะเพาะอยู่ในร่ม เข็มตัวนี้เป็นเข็มสีชมพูนะ เป็นต้นที่อยู่ข้างทางเห็นดอกสวยก็เลยขุดเอามาปลูกแล้วเขาติด กล้วยต้นนี้ก็ล้มแล้วเนี่ย แต่ยังไม่แก่ก็เลยต้องทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะเนี่ย ข้างกันก็จะเป็นมะกรูด มะกรูดนี่ถ้าเราไม่อยากให้สูงก็ตัดยอดนะคะ ตัดยอดตัดกิ่งเอาไว้เรื่อยๆนะคะเนี่ย มุมนี้จะเป็นผักหวานป่า3 ต้นนะ อยู่กับต้นโมก มุมนี้ต้นเข็มนี่จะปลูกให้เขาเป็นต้นทรงสูงจะลิดกิ่งข้างล่างออกนะทำให้เป็นพุ่มอยู่ข้างบน ส่วนหมากเหลืองก็ ติดลูกเยอะเลยปีนี้เนี่ย ลูกหมากเหลืองเนี่ยเอากินเป็นเมี่ยงได้นะคะ ลูกอ่อนๆของเขาเนี่ย เป็นกินเมี่ยงแบบอีสานเมี่ยงตำลำข่านี่กินได้เลย ตัวนี้เป็นมะปรางหวาน ปีที่แล้วก็ติดลูกอยู่ประมาณ30กว่าลูกให้ได้กินรสหวานมาก ปีนี้จะเตรียมต้นเขานะคะเนี่ย ต้นนี้จะเป็นลำไยปีนี้โตแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะออกลูกออกดอกหรือเปล่า แล้วก็จะมีลิ้นจี่นะ กล้วยก็ติดเครือนะคะนี่ ติดเครือแล้ว ผักหวานผักชะอมอยู่ด้วยกันเนี่ย แค่นี้ก็เก็บกินได้ตลอดแล้วนะคะเนี่ย ก็ไม่ต้องไปซื้อผักนะ ตัวนี้ก็ลิ้นจี่เหมือนกันนี่ต้นนี้นี่เป็นลิ้นจี่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเหมือนกันนะคะเนี่ยเอามาปลูกไว้นี่ยังไม่เคยเป็นติดลูกเลยปีที่แล้วติดดอก ส่วนน้อยหนาต้นนี้นี่ตัดยอด ติดลูกดกเลยนะคะ ตัดกิ่งตัดยอดออกนะนี่ ปีนี้เป็นปีแรกที่ย่าตัดกิ่งตัดยอดน้อยหนานะ แล้วก็ถือว่าได้ผลนะ มุมนี้จะเป็นพุทธพิชยา คือเลี้ยงต้นให้สูงไม่ให้เป็นพุ่มเตี้ยนะลิดเอากิ่งข้างล่างออก ด้านล่างก็จะเอาบอนสีมาไว้นะคะเนี่ย เพราะว่ามันร่มนะเนี่ย ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะเนี่ย กล้วยก็กำลังติดเครือเยอะเลยนะ ในสวนของย่าเนี่ยก็จะมีทั้งพืชผักที่กินได้ แล้วก็มีไม้ดอกไม้ประดับนะคะ คือย่าชอบปลูก แต่ก็ดูแลไม่ค่อยจะทั่วถึง ตายก็หามาปลูกใหม่ ผักนี่ก็คือเม็ดเขาร่วงลงไปเขาก็ขึ้นมาใหม่ให้ได้เก็บกินอย่างตำลึงบ้างมะระบ้างอย่างเงี้ย ก็มีเก็บกินตลอดนะคะ อยู่ในบริเวณสวน ย่าจะไม่ค่อยได้ซื้อผักนะจะต้มจืดจะผัดจะทอดอะไรก็ช่างนะคะ หรือจะแกงจะอ่อมก็เก็บในสวนนี่แหละ เอามากินได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งไม้มงคลนะคะ อย่างตัวนี้นี่ก็เป็นว่านสาวหลง แล้งเมื่อกี้นี่ก็เกือบเกือบตายนะ วันนี้พามาเลาะสวนนะคะ ดูแหล่งอาหารของย่านะคะ ว่าย่ามีแหล่งผักนะอยู่ในสวนนี่แหละ ก็กินวนเวียนกันไปนะคะ เนี่ย ก็ยังดีกว่าเราไปซื้อผักกับตลาดนะคะ พอเรากินผักตามรั้วตามสวนแล้วเนี่ยพอกินผักตลาดมีความรู้สึกว่ามันไม่อร่อยนะคะ มันไม่เหมือนที่เราปลูกกินเองนะ ตอนนี้ย่าก็จะเน้นปลูกพวกนี้นะคะ ส่วนเข้าหน้าหนาวถึงจะเป็นการปลูกผักนะ ปลูกผักเอาไว้กิน ก็ปลูกไปแบบดูแลบ้างไม่ดูแลบ้าง สวยไม่สวยก็ช่าง แต่ก็เก็บกินนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ